เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
ตู้เสื้อผ้าขังวิญญาณ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดบ้านไม้หลังเก่ากลางป่าลึกยืนเด่น ยังโดดเดี่ยวใบไม้แห้งปลิวไหว ตามแรงลมเย็นเยือก เสียงประตูไม้เก่าดังกรีดกรายเมื่อถูกสายลมพัดกระทบในห้องนอนเล็กๆของบ้าน หลังนี้มีตู้เสื้อผ้าทรงโบราณตั้งตระหง่านอยู่มุมห้อง ประตูไม้สีเข้มของมันดูเหมือนจะซ่อนความลับบางอย่างไว้ พิมพ์หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีผู้เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพัง เธอเป็นนักเขียนที่ต้องการความสงบเพื่อสร้างสรรค์ผลงานแต่กลับต้องเผชิญกับบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ นิดเพื่อนสนิทของพิมพ์ เป็นคนร่าเริงและไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับแต่พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนเสมอผีในตู้เสื้อผ้า วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตู้เสื้อผ้ามันไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็นง่ายๆ แต่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของพิมพ์ผ่านเสียงกระซิบ และเหตุการณ์ประหลาดพิมพ์ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเก่าเพียงลำพังหอด้วยความตั้งใจจะใช้ที่นี่เป็นที่พักผ่อนและเขียนหนังสือเมื่อค่ำคืนแรกมาถึงความเงียบงันกาลับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจพิมพ์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านปลิวไหวพิมพ์นั่งพิมพ์งานอยู่ที่โต๊ะทำไมรู้สึกเหมือน มีใครมองอยู่หันไปมองตู้เสื้อผ้าเสียงกระซิบออกไปพิมพ์สะดุ้งใครใครพูดหน้าลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าเธอค่อยๆเปิดประตูตู้เสื้อผ้าแต่พบเพียงเสื้อผ้าที่เธอแขวนไว้ไม่มีอะไรผิดปกติแต่เสียงกระซิบยังคงติดอยู่ในใจ ในค่ำคืนต่อมาเสียงเคาะเบาๆดังมาจากตู้เสื้อผ้าพิมพ์พยายามเพิกเฉยแต่เสียงนั้นกลับทวีความถี่และดังขึ้นเรื่อยๆจนเธอไม่อาจทนไหวพิมพ์โทรหานิด นิดเราว่าบ้านนี้มันแปลกๆเหมือนมีใครอยู่ด้วยนิด อย่าคิดมากเลยพิมพ์บ้านเก่าๆมันก็เสียงดังแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไปหาแล้วกันพิมพ์เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเธอพบว่า มีประวัติการฆาตกรรมในอดีต เหยื่อถูกซ่อนศพไว้ในตู้เสื้อผ้าคืนหนึ่งพิมพ์ฝันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งถูกขังอยู่ในตู้เสื้อผ้าใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อตื่นขึ้นเธอพบรอยขีดข่วนที่ประตูตู้เสื้อผ้าร่องรอยเหมือนมีบางอย่างพยายามจะออกมานิดเราเจอข้อมูลเกี่ยวกับบ้านนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแววเธอถูกฆ่าตายแล้วศพถูกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าพิมพ์แล้วเราจะทำยังไงดี คืนหนึ่งทั้งสองพยายามสื่อสารกับวิญญาณผ่านพิธีกรรมง่ายๆแต่ทันใดนั้นไฟในบ้านดับลงเสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องพื้นห้องสั่นสะเทือนและประตูตู้เสื้อผ้าค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นเงาร่างของหญิงสาวที่มีบาดแผลเต็มตัวแววเสียงกระซิบเจือสะอื้นช่วยด้วยเขายังอยู่ที่นี่การสืบค้นทำให้พบว่าฆาตกรคือเจ้าของบ้านคนก่อนที่ยังคงมีชีวิตอยู่และยังคงวงเวียนกลับมาที่บ้านหลังนี้เพื่อซ่อนหลักฐานพิมพ์และนิดต้องหาทางเปิดโปงความจริงและช่วยให้วิญญาณไปสู่สุคติคืนสุดท้ายพิมพ์และนิดเตรีย มอพร้อมเผชิญหน้ากับฆาตกรแต่กลับต้องเผชิญกับความโหดเหี้ยมที่พวกเธอไม่คาดคิด เมื่อฆาตกรปรากฏตัวพร้อมอาวุธวิญญาณของแวว ช่วยขัดขวาง และนำทางให้พิมพ์ และนิดหนีรอดพวกเธอสามารถแจ้งความและจับกุมฆาตกรได้สำเร็จหลังจากเหตุการณ์สงบพิมพ์พบไดอารี่เก่าซ่อนอยู่ในช่องลับของตู้เสื้อผ้าข้างในบรรยายถึงการทรมานเหยื่ออย่างละเอียดพิมพ์และนิดจึง ตัดสินใจนำไดอารี่นั้นไปมอบให้ตำรวจ เป็นหลักฐานเพิ่มเติมแต่เรื่องราวยังไม่จบเมื่อทั้งสองค้นพบว่ามีเหยื่อมากกว่าหนึ่งคนวิญญาณที่สิงอยู่ในบ้านนี้ไม่ได้มีเพียงแวว ยังมีวิญญาณของเด็ก ก็หญิงอีกคนที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อนพิมพ์ และนิดต้องเผชิญกับวิญญาณใหม่ ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและค้นหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวไปของเธอเหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งทั้งสองต้องงอแข่งกับเวลาเพื่อหยุดยั้งวงจรความตาย และปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด ให้เป็นอิสระก่อนที่พวกเธอจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป